Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อย ซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมลง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์กับยี Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอรถปรับราคากันค่ะ กับ C220d Avantgarde W205 ค่ะโฉมปี 18 จดทะเบียน 2019 นะคะ เลขไมล์ที่ 155,000 กิโลเท่านั้นนะคะ จากราคาเดิมที่เราเคยตั้งไว้นะคะ 859,000 วันนี้ลดราคาไปเลยค่ะ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชันนะคะ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้า LED High Performance ล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ interior ภายในห้องโดยสารค่ะ มาพร้อมกับโทนสีดำเบาะอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction 3ก้านค่ะ เป็นพวงมาลัยตัวใหม่นะคะ ที่สามารถควบคุมจอกลางได้ หรือว่าควบคุมชุดมาตรวัดได้เลยนะคะ ก็เพียงแค่touchpad เท่านั้นเองค่ะ หน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ Android Auto แล้วก็ยังมี Navigator ในตัวด้วยค่ะ ควบคุมผ่าน touchpad ได้เลยนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยมีด้วยกันถึง 5 โหมดเลย Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual Mode นั่นเองค่ะ ภายในเนี่ยเป็นลายไม้นะคะหรูหราค่ะ ด้านหลังก็กว้างเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นั่งสบายค่ะเบาะคือสวยมากๆนะคะ ไม่มีตำหนิหรือว่ารอยขาดอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ คันนี้เรียกได้ว่าราคาถูกอยู่แล้วนะคะ แต่เราก็ปรับลดราคาลงอีก ใครสนใจ C20D จัดได้เลยค่ะ คันนี้ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดีไซน์ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น C20D นะคะ เขาจะเป็นดีไซน์รูปตัว C มาให้ค่ะ ชุดแต่งตกแต่งโครเมียมมาหมดเลย กล้องหลังเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้หมดเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่น่าใช้นะคะ ขับดีประหยัดน้ำมันทุกอย่างเนี่ยมันครบครันลงตัวแบบ perfect มากๆค่ะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 194 แรงม้า ที่สำคัญเลยราคาก็ลดแล้วนะคะ แต่ยังแถมตัว warranty สูงสุด 2 ปี 70,000 โลให้อีกด้วยค่ะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ในราคาพิเศษ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ 082-856-000 หรือว่า add ไลน์ @ADD9999 ได้เลยค่ะ หรือว่าดูตามรายละเอียดช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รถคู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ Breyton Sure รถใส่พรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ